ขอน้อมเกล้าน้อมศิรการ กราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงครองราชสมบัติเป็นระยะเวลา 70 ปี พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมาย ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตประชาชน ตั้งแต่ด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และอื่นๆ อีกมากมาย ตัวอย่างพระราชกรณียกิจ ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนาทุกศาสนาในประเทศไทย ทรงส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้าใจและเคารพในศาสนาที่ตนนับถือ ทรงมีพระราชดำริและทรงริเริ่มโครงการต่างๆ มากมาย เพื่ออนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย โดยโครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย โครงการอนุรักษ์โบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปวัตถุ โครงการส่งเสริมงานศิลปกรรม โครงการส่งเสริมให้ศิลปินไทยสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โครงการส่งเสริมงานดนตรีไทย โครงการส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้ดนตรีไทย พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนั้น เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใย และทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรอย่างแท้จริง พระราชกรณียกิจของพระองค์มีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างมากมาย สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญจากปวงชนชาวไทยตลอดไป